นะครับในข้อที่สองนะครับนะโจทย์ให้ บี เอ อี มาเป็นสามสิบสองนะครับ บี เอ อี เป็นสามสิบสอง แล้วก็ บี เอฟ อี นะครับ บี เอฟ อี เป็นสิบสี่ โจทย์ให้มาแล้วนะครับสิบสี่ แล้วก็ อี ซี ดี เป็นหกสิบ ซี ดี เป็นหกสิบ โจทย์อยากได้ เอ บี เอฟ ครับก็คือแบบนี้เนาะจะเป็นอย่างนี้ โอเคครับ สมมติว่าถ้าเราลากเส้นนี้ เห็นไหมครับ เราจะได้ว่า step ที่หนึ่งเนาะ มุมนี้จะเท่ากับหกสิบองศาด้วยเพราะว่ามันจะแย้งกันกับแบบนี้ เห็นไหมครับ สิบองศาเพราะมุมแย้ง ตรงนี้ก็เป็น step ที่หนึ่ง มันก็เลยทำให้เราคำนวณมุมนี้ต่อได้ ครับ มุมบนเส้นตรงต้องรวมได้ร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมมุมตรง มุมสีเขียวกับมุมสีน้ำตาลอันเนี้ยรวมกันต้องได้ร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นในตรงมุมสีเขียวเนี่ย ก็จะเป็น step ที่สองเนาะ ร้อยแปดสิบลบหกสิบ ก็จะเหลือร้อยยี่สิบครับ นี่เป็นร้อยยี่สิบนะครับนี่ก็เป็น step สอง ทีนี้ step สามเดี๋ยวผมขอตั้งชื่อจุดตรงนี้สัก จุดหนึ่งนะครับ ชื่อจุด G แล้วกันนะ จุด G ยังไม่มีอ่ะโอเค ดังนั้นใน step สามนะครับซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายละ ตัวเส้นสีชมพูเมื่อกี้นี้นะครับ S แล้วตรงนี้สิบสี่องศา แล้วก็ตรงนี้อีกร้อยยี่สิบ ตรงนี้คือ G ตรงนี้คือ B อันนี้ก็คือสามเหลี่ยมต่อด้านนะครับสามเหลี่ยมต่อด้านแล้ว step สามใช้สามเหลี่ยมต่อด้าน ลอกมาจากส่วนนี้เนาะ เพราะฉะนั้น เอ บี เอฟ เนี่ยจะเป็นมุมภายนอกที่เกิดจากการต่อด้าน เอ บี เอฟ ติดกับมุมภายในตัวนี้มันก็จะไม่เอาตัวนี้ เอ บี เอฟ มันก็เลยไปเอาสองอันนี้มาบวกกัน ครับ มันจะเกิดจากสองอันนี้เอามาบวกกันนะครับ เท่ากับมุมสีเขียวร้อยยี่สิบ บวกกับมุมสีน้ำเงินอีกสิบสี่ก็เลยได้ร้อยสามสิบสี่ โอเค เป็น step ที่สามแล้วสามเหลี่ยมต่อด้าน